ระเบียบพัก
พร้อมเสียสละ
เพื่อนข้าราชการตำรวจ
จิตอาสาเราภาคภูมิใจ
นะครับ ทุกๆโรงพัก นะครับ ทุกๆหน่วย
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวัง
ที่ได้มาร่วมจิตอาสาในวันนี้
ใดตอบแท
นะครับ
น
ผมก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับและมีความยินดี
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
ที่ได้มาร่วม ใน วันดีๆวันนี้
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิต
<coughs> นะครับ เดี๋ยวภารกิจของพวกเราที่จะต้องทำนะครับ
อาสา
ก็จะมี ทำความสะอาดนะครับแล้วก็ปรับปรุงภูมิทัศน์
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
นะรอบๆของ ศาลเจ้าแม่หมอนทอง
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
<coughs> นะครับให้สวยงาม นะครับ ก็ขอให้ตั้งใจ
ด้วยรินมือที่ไหลคงกับสิ่งที่ได้กลับมา
ทำ นะครับด้วยใจที่เป็นจิตอาสาจริงๆ นะครับทำดีได้ดีนะครับทำแล้วมีความสุขนะครับ
พลังนำพาสู่ความสุขใจ
ขอจะได้โชคได้ลาภนะครับ ได้พรตามที่ตัวเองตั้งใจขอไว้ นะครับ เพราะเป็นศาลที่ พ่อแม่พี่น้องที่นี่ นะครับเคารพ กราบไหว้สักการะบูชาอยู่นะครับ ไม่งั้นคงไม่มีจนถึงทุกวันนี้ นะครับ ก็ขอให้ตั้งใจทำให้ดีนะครับ แล้วก็ มีความสุขทุกๆคนครับ
แสดงการเคารพผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ทั้งหมดเอา
พร้อมเสียสละ
ลง ตรงหน้า
จิตอาสาเราภาคภูมิใจ
ระดับ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิต